ตลอดประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ มนุษย์ประสบความสำเร็จในการหาวิธีใหม่ๆ ในการฆ่ากันเองสงครามทำให้ความสามารถนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมาก ดังนั้นจึงดูเป็นธรรมชาติที่มนุษย์จะหันไปพึ่งอาณาจักรสัตว์เพื่อเสริมคลังอาวุธของตนชาวอัสซีเรียและบาบิลอนเป็นกลุ่มแรกๆ ที่ใช้สุนัขสงคราม แต่พวกเขาไม่ได้เป็นคนสุดท้ายในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโซเวียตได้ยกระดับสิ่งต่างๆขึ้นไปอีกขั้น โดยเปลี่ยนเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ ให้กลายเป็นทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังที่มีขนฟู ในขณะที่จ่าสิบเอกสตับบี้และสุนัขพันธุ์บูลด็อกจำนวนมากได้ทำหน้าที่ที่อ่อนโยนกว่าในฐานะผู้พิทักษ์ และสัญลักษณ์ในกองทัพสหรัฐกล่าวกันว่ากษัตริย์เปอร์เซียแคมไบซีสที่สองทรงขับไล่แมว ซึ่งเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์สำหรับศัตรูของพระองค์ คือชาวอียิปต์ก่อนที่กองทัพของพระองค์จะเข้าโจมตีในสมรภูมิเพลูเซียมในปี 525 ก่อนคริสตศักราช และม้ามีบทบาทสำคัญในสงครามจนถึงช่วงครึ่งแรกของศตวรรษที่ 20 แต่สัตว์เลี้ยงนั้นเลี้ยงง่ายหากคุณอยากจะโดดเด่นท่ามกลางสัตว์ป่าที่มีลักษณะทางทหารจำนวนมาก คุณต้องลองอะไรที่แปลกใหม่สักหน่อย ช้าง ฮันนิบาลใช้กองทหารช้างในการบุกอิตาลีระหว่างสงครามพิวนิกครั้งที่สองโดยนำสัตว์หลายสิบตัวไปด้วยขณะเดินทางผ่านเทือกเขาแอล แม้ว่ายานเกราะโบราณจะน่ากลัวเพียงใดชาวโรมันก็เริ่มตอบโต้ทันที เพียงแค่ถอยออกไปและปล่อยให้ยานผ่านแถวทหารโรมันที่หนาแน่นก็เป็นเทคนิคที่มีประสิทธิภาพ ในท้ายที่สุดฮันนิบาลก็หมดช้างก่อนที่ชาวโรมันจะหมดชาวโรมันเสียอีก ปลาโลมา ในช่วงทศวรรษ 1960 โลมาเหล่านี้ได้รับการเกณฑ์โดยสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันอาวุธในช่วงสงครามเย็น กองทัพเรือของทั้งสองประเทศได้ฝึกให้ตรวจจับทุ่นระเบิด และนักดำน้ำของศัตรู และยังคงใช้งานโลมาต่อสู้จนถึงศตวรรษที่ 21 เมื่อรัสเซียยึดครองและผนวกสาธารณรัฐไครเมีย ซึ่งเป็นเขตปกครองตนเอง ของยูเครนในเดือนมีนาคม 2014 สิ่งของที่ได้มาก็รวมถึงโครงการโลมา ทางทหารของกองทัพเรือยูเครนด้วย หนู ในอดีตหนูมักไม่ค่อยเป็นที่ต้องการของกองทัพโลกมากนัก พวกมันทำลายเสบียงบนเรือรบแพร่กระจายโรคในค่ายทหาร และกินศพของผู้เสียชีวิตที่ไม่ได้รับการฝังในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หนูสนามเพลาะเป็นสัตว์รบกวนที่แพร่หลายมากจนผู้บัญชาการต้องออกกฎห้ามยิงสัตว์เหล่านี้ เพราะกลัวว่ากระสุนปืนจะหมดลงอย่างไรก็ตาม ในศตวรรษที่ 21 หนูได้รับการฝึกให้ค้นหาทุ่นระเบิดในสนามรบเก่าซากศพจากสงครามเหล่านี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายร้อยคนทุกปี และประสาทรับกลิ่นอันทรงพลังของหนูทำให้พวกมันสามารถค้นหาทุ่นระเบิดที่หลีกเลี่ยงการตรวจจับด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ ชิมแปนซี บางทีอาจเป็นเพราะว่าสถานการณ์ของ Planet of the Apes นั้น ดูจะเป็นไปได้ยากเกินไป มนุษย์จึงไม่พยายามนำไพรเมทชนิดอื่นมาใช้เป็นอาวุธในระดับที่จริงจัง การให้ดาบหรือปืนไรเฟิลกับสัตว์ที่มีสติปัญญาใกล้เคียงมนุษย์ และมีพละกำลังเหนือกว่ามากดูเหมือนเป็นความคิดที่แย่มาก อย่างไรก็ตามชิมแปนซีมีบทบาทสำคัญในการแข่งขันทางอวกาศ ในขณะที่สหภาพโซเวียตได้ดำเนินการโครงการการุญยฆาตสุนัขในวงโคจรสหรัฐ ได้ปูทางให้กับนักบินอวกาศของยานเมอร์คิวรีด้วยแฮมชิมแปนซีที่บินได้ต่ำกว่าวงโคจร และกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของโครงการอวกาศของสหรัฐ แฮมเสียชีวิตในปี 1983 หลังจากใช้ชีวิตที่เหลือในกรงขัง และร่างบางส่วนของมันถูกฝังไว้ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์อวกาศนิวเม็กซิโก ในเมืองอาลาโมกรัฐนิวเม็กซิโก ชิมแปนซีชนิดอื่นๆ ประสบชะตากรรมที่เลวร้ายกว่า โดยถูกเช่าให้กับห้องปฏิบัติการวิจัยทางการแพทย์ หลังจากที่กองทัพอากาศสหรัฐยุติโครงการชิมแปนซีในอวกาศในช่วงทศวรรษ 1970 นกพิราบ นกพิราบมักถูกดูถูกว่าเป็นหนูมีปีก และทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารในสนามรบมาตั้งแต่การพิชิตก้อนของซีซาร์ในศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสตศักราชในแนวรบด้านตะวันตกซึ่งมักมีเสียงเงียบ เกินไปเนื่องจากสายโทรเลขและคนส่งของที่หลุดรอดได้ นกพิราบจึงถูกใช้เพื่อส่งข้อความสำคัญไปมาระหว่างแนวรบเชออามี นกพิราบบอกตำแหน่งช่วยชีวิตทหารอเมริกันเกือบ 200 นายด้วยการส่งข้อความว่ากำลังมีการยิงปืนใหญ่ที่ผิดพลาดใส่ทหารฝ่ายเดียวกัน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2หน่วยข่าวกรองมี5ของอังกฤษตระหนักถึงศักยภาพในการสื่อสารลับผ่านนกพิราบ หัวหน้าหน่วย SS ของนาซีไฮริชฮิมเลอร์ เป็นประธานของสมาคมนกพิราบแห่งชาติของเยอรมนี และได้จัดทีมเหยี่ยว เพื่อลาดตระเวนบนท้องฟ้าของอังกฤษ ตามรายงานหลังปฏิบัติการที่ถูกเปิดเผย ระบุว่าเหยี่ยวไม่สามารถกำจัดนกพิราบศัตรูได้แม้แต่ตัวเดียว แต่สามารถจับนกพิราบได้2ตัว และถูกตัดสินให้เป็นเชลยศึก งู เมื่อบุคคลใดคนหนึ่งได้รับการยกย่องว่า เป็นผู้นำทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ เขาจะต้องปรากฏอยู่ในรายชื่อเช่นนี้มากกว่าหนึ่งครั้งด้วยเหตุนี้ เราจึงกลับไปที่ฮันนิบาล ซึ่งถูกพวกโรมันเอาชนะ ถูกขับไล่ออกจากคาเทจบ้านเกิดของเขา และถูกบังคับให้ไปหลบภัยกับกษัตริย์ปรูซิอัสแห่งบิทิเนีย เขายังคงมุ่งมั่นที่จะโจมตีโรมด้วยวิธีใดก็ได้ที่เป็นไปได้ และได้แนะนำปรูซิอัสในความขัดแย้งกับยูเมเนสที่สองผู้นำของรัฐเปอร์กามัม ซึ่งเป็นบริวารของโรมันชาวบิทิเนีย ไม่มีกำลังคนเพียงพอ ที่จะเอาชนะบนบกได้ ดังนั้นฮันนิบาลจึงได้ออกรบในทะเล สถานการณ์ที่นั่นไม่ได้ดีขึ้นมากนัก แต่ฮันนิบาลเป็นปรมาจารย์ในการทำงานกับเครื่องมือที่มีอยู่ และเครื่องมือที่เขามีก็คืองูมากมายมหาศาล เขาสั่งให้ลูกน้องรวบรวมงูและใส่ไว้ในหม้อดิน จากนั้นฮันนิบาลก็ทำสิ่งเดียวที่สมเหตุสมผล เมื่อพบกองโถขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยงู นั่นคือการเทงูใส่เรือธงของศัตรูด้วยเครื่องยิงหิน โดยทั่วไป แล้วสงครามชีวภาพมักเกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ฮันนิบาลไม่ใช่มนุษย์ที่ทำอะไรเล็กน้อยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืองูบนเรือ ซึ่งเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ และชาวบิทินก็เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ